หาพานทองที่เขา300 ยอด
มึงตาดีๆมึงดูรีสอร์ทนี้นอนได้ไหมวะเสร็จยังเนี่ย
ไหนที่กำลังสร้างอยู่เหรอ
เออ
เออนี่เนี่ยเขาจะฉลองไงคนแรกเลย
ใครอ่ะ
พ่อมึงไง รีสอร์ทไหนล่ะหายมาเป็นทรงสเปนเลยมึงบ้าปะเนี่ย
เห็นคนขึ้นไปนั่งกันเต็มเลย
มึงเห็นที่ไหนพี่บาส
นำพานทองมารองเลือดจากทรวงอกเมียน้อยและให้ไปลดร่างม้าและจะกลับกลายร่างมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิมพานทอง เขา300 ยอด พานทองอยู่ไหนนะเนี่ย
พานทองอยู่ไหนวะ
ชลบุรี
นั่นมันอำเภอพานทอง
อำเภอพานทองอะพานทองดีๆดิ
มีอีกที่หนึ่ง
ที่ไหนวะน่ะ
ดูไบ
พานทองเลยไปอยู่ดูไบมั่วเปล่า
มันไกลเกินไปหรือเปล่า
เออ
ก็ พานทองแท้ แล้ว